สวัสดีชาวอารยธรรม Sony นะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับ PlayStation กันซะส่วนใหญ่ แล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่หูฟังจะมากับรุ่นใหม่สักที ตอนนี้มาแล้วนะครับ กับตัวนี้เลย ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark หก เป็นรุ่นที่อัปเกรดจากตัว Mark ห้า เนี่ย ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี ก็คือนานพอสมควรทิ้งช่วงอะนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตในมาเลเซียด้วยสำหรับกล่องที่โอ๊ตถือตัวนี้นะครับ สีที่เราได้นะ สีสวยงามนะครับมินิมอลเลยตัวนี้ชื่อสีว่า Platinum Silver หน้ากล่องเนี่ยเขาบอกมาด้วยนะครับว่ารองรับอะไรบ้าง อย่างตรงนี้เขาก็บอกว่ารองรับ Reality Audio Hi-Res Audio Wireless นะครับ หูฟังตัวนี้ใช้ได้นานถึง สามสิบ ชั่วโมง แล้วก็มี Noise Cancelling ที่โดดเด่นมาก Sony คือหูฟังเขาจะเด่นเรื่องนี้จริงๆนะครับ และยังจะบอกด้วยนะว่า made for iPhone เอ๊ะมันเป็นการแทรกแซงอะไรเข้าไปใน ecosystem ของ Apple หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่า Apple เขาก็มีหูฟังแบบนี้เหมือนกันที่เป็นตัว AirPods Max นะครับ ตัวนี้เป็น Sony แต่ for iPhone อืมก็แอบน่าคิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็รองรับ Spotify Tab แล้วก็ Hey Google ก็นั่นหมายความว่าครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดนั่นแหละ Android ใช้ได้ไหม ก็ต้องใช้ได้อยู่แล้วถ้าเกิดมีบลูทูธนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยไปดูดีไซน์กันก่อนดีกว่า เพราะว่ามันดูเล็กลงมากเลย กล่องที่ได้มาเนี่ยเป็นกล่องกระดาษ ซึ่งโอ๊ตแกะตัวหูฟังมาแล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณไปซื้อแล้วคุณได้กล่องพลาสติกปลอมแน่นอนนะครับ อันนี้บอกเป็นกิมมิคเล่นๆไปอ่ะเราดูกันที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ หูฟังเนี่ยจะอยู่มาแบบนี้เลย แกะกล่องมาเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยดีแล้วซึ่งตัวผ้ากระเป๋าตรงนี้เนื้อละเอียดดีนะครับ มันให้ feel รู้สึกแบบเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตามโรงแรมหรูๆอ่ะ เป็นแบบเบาะสวยๆนะครับ โดยเฉพาะตรงหูตรงเนี้ยเป็นผ้าที่มีความนุ่มมือมาก มันจะ feel แบบกำมะหยี่ก็ไม่ใช่ แล้วก็มีโลโก้ Sony ที่บริเวณนี้ด้วย ที่โอชอบของตัวกระเป๋าอันนี้คือเขาจะไม่ได้มาในรูปแบบของซิปละ ด้านข้างจะเป็นแม่เหล็ก เปิดสลักออกมาแล้วก็เปิดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้ อ่า มันง่ายดีอ่ะ เปิดมือเดียวก็เปิดได้นะครับ ใช้ได้ง่ายๆเร็วๆ ด้านในก็มีการบุมาอย่างดี มีบล็อกเรียบร้อย หูฟังก็ถูกจัดเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะ สายชาร์จนะ A to C หนึ่งเส้นนะครับ เล็กๆสั้นๆแบบนี้ สอง เลย เป็นสายตัวแจ็คนะครับ สามจุดห้า ที่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ L นะ ก็คือหักเข้ามุมแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตรงๆแบบนี้ ซึ่งดี เสียบกับเครื่องเล่นเพลง หรือว่าจะเป็นตัวมือถือที่ยังมีช่องเสียบอยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เก็บสายเรียบร้อย ตัวหูฟังคือไฮไลท์สี Platinum Silver สวยมาก อ่ะ หูฟังเนี่ยสามารถพับเก็บด้านในได้ จริงๆพับได้สองข้างแหละ แต่ในบล็อกเขาบังคับให้พับด้านซ้ายด้านเดียว อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ พับด้านขวาจะลงบล็อกไม่ได้นะ ผิวสัมผัสบริเวณ ear cup ด้านนอก นุ่มละมุนนิ้วละมุนมือมาก มันรู้สึกนุ่มนวลนะครับ มันจะเป็นสักๆทรายๆหน่อย แต่เป็นทรายที่มันมีความนุ่ม แล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือด้วยนะ อย่างหนึ่งคือตัวก้านตัวนี้ถ้าเทียบกับ Mark ห้า ก้านมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น รู้สึกว่ามันดูแข็งแรง อันเดิมมันดูแบบงอกแงกงอกแงกอาจจะดูแบบเล็กไปด้วยแหละนะ พอมันใหญ่ขึ้นมันก็รู้สึก feeling ดี โดยที่ด้านบนเนี่ยนุ่มน้อยๆ นุ่มเล็กๆ ไม่ได้นุ่มยวบนะคะ เพราะมันไม่ใช่ตัวโฟมเท่าไหร่ ถ้าพลิกกลับมาดู ear cup ด้านใน อันนี้จะเป็นโฟมจริงละ feeling คล้ายๆกันเลยตรงเนี้ยพื้นผิวคล้ายๆกันแต่อันนี้จะมีความนุ่มกว่าเพราะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นโฟม ซึ่งอันนี้มันจะบุมา ตัว ear cup ถามว่าใหญ่ไหมนะครับสำหรับหูโอ๊ตแล้วกันหูแต่ละคนไม่เท่ากันหูโอ๊ตตัวนี้สามารถครอบลงไปได้ทั้งหูนะครับมัน over ear ไปเลยนะครับด้านในเนี่ยตัว R จะเป็นสีแดง ด้านซ้ายจะเป็นสีเทา เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตเลยถ้าด้านไหนเป็นสีแดงคือด้านขวาเสมอนะครับด้านขวาเนี่ยแหละจะเป็นตัวควบคุมการเพิ่มลดเสียง ผ่านระบบสัมผัสที่บริเวณด้านนอกตรงนี้ ด้านซ้ายจะทำไม่ได้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มการควบคุมแทนที่บริเวณนี้ ซึ่งปุ่มการควบคุมเนี่ยถ้าเราตะแคงดูด้านข้างนะ ก็จะมี noise cancelling กับ ambient sound กดหนึ่งครั้งสลับไปสลับมาได้เลย กับอีกอันนึงคือปุ่ม power นะครับ ซึ่งข้างๆก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้วย แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น Type C สำหรับชาร์จเท่านั้น ไม่สามารถใช้ Type C นี้เชื่อมต่อไปกับอุปกรณ์ผ่านสายได้ ถ้าเชื่อมต่อฟังเพลงผ่านสายต้องผ่าน สามจุดห้า เท่านั้น ก็ยังเป็นแบบ feel แบบดั้งเดิมอยู่นิดนึงนะครับ และก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ พูดถึงสเปคนิดนึงแล้วกันตรงนี้เป็นหูฟัง over ear นะครับ ขนาด driver ของเขาเนี่ย สามสิบมิลลิเมตรซึ่งถ้าเกิดพูดกันตามตรงมันอาจจะดูเล็กไปหน่อย ถ้าเกิดเราคุ้นๆกันก็จะเป็น สี่สิบห้า ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยบลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็codec ที่รองรับนะครับ เอส บี ซี เอ เอ ซี แอล แดก แล้วก็ แอล ซี สาม นะ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักของเขานะครับ ถือว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ไม่หนักนะ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัม เมื่อเทียบกับ AirPods Max เขาออกมาแข่งแข่งขี่ๆกันอยู่แล้วนะครับ AirPods Max ตัวนี้เนี่ยเกือบ สามร้อยแปดสิบห้า กรัม คือหนักกว่าชัดเจนตั้งแต่เราถือแล้วนะครับสำหรับราคาก่อนแล้วกันนะครับ Sony ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงกว่าตัว Mark ห้า หนึ่งพัน บาทตอนเปิดตัวนะครับ ถ้าเทียบกับตัว AirPods Max ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้แพงกว่า ถ้าให้เปรียบเทียบความสวยแล้วกัน AirPods Max ผมมองว่าสวยกว่าเป็น accessory ได้เลย แต่ถ้าเกิดความใส่สบายแล้วเนี่ยโอ๊ตยกให้ตัว Sony ครับ เพราะว่าใส่ระยะยาว ไม่บีบหูแล้วก็ไม่หนักหัวจนเกินไป อันนี้เป็น feeling ความสบายนะสำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้นะจะชื่อว่า Sound Connect นะครับ หน้ากล่องจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code โหลดได้ปกติเลยหรือจะพิมพ์หาก็ได้ หน้าตาหน้าแรกผมยอมรับว่าหน้าแรกมันยังสวยอยู่ ถ้าพูดกันตามตรงให้ดูรวบๆก่อนนะครับ แต่ว่าหน้าอื่นเนี่ยพอดูแล้วมันแอบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้งานมันก็ไม่ได้มีผลกระทบหรอกนะครับ หน้าแรกก็จะมีสถานะแสดง status แบตเตอรี่ก่อนเลย แล้วก็ชื่อรุ่นที่เราเชื่อมต่อนะรองลงมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ control โหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็น noise cancelling ambient sound หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดเข้ามาดูdetail แล้วยังมีอีกนะครับ ตรงนี้เราสามารถเห็นไหม control ตัว ambient sound ได้นะครับ ก็คือเนี่ยสามารถเปิดปิดอะไรเหมือนอันเมื่อกี้แหละนะครับ ก็จะเป็นแสดง situation ต่างๆ ซึ่ง ambient sound ยังสามารถ custom ได้ด้วยนะว่าต้องการฟังเสียงภายนอกเข้าไปในหูฟังเนี่ยเลเวลไหน ซึ่งสูงสุดได้ที่เลเวล ยี่สิบ นะครับ ที่เราชอบอีกอันนึงคือบางทีเนี่ยเราต้องการฟังเพลง แต่เราไม่ต้องการหยุดเพลง และต้องการคุยกับเพื่อนรอบๆข้างด้วยฟังคนรอบข้างด้วยเนี่ยเราสามารถเปิดโหมดนี้ครับ speak to chat นะครับคือถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยเราฟังเพลงปกติแหละ แต่พอเพื่อนพูดคุยอะไรมากับเราเนี่ยเสียงเพลงมันจะ dim ลง เราก็สามารถพูดตอบโต้กันได้ พอเราหยุดพูดกันสักแป๊บหนึ่งมัน detect ได้ว่าไม่มีการพูดแล้วเนี่ยเสียงก็จะกลับมาปกติ ซึ่งการตั้งค่า detect ว่าเสียงจะดังมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เข้าไป setting เพิ่มเติมได้ แต่โอก็ตั้งเป็น standard ของเขาแหละมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น equalizer นะครับ การฟังเพลงบางทีเราก็ต้องการโปรไฟล์เสียงที่แตกต่างกันตามแต่ละแนวเพลงที่บางคนต้องการฟังก็จะมีแบบปิดไปเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น heavy นะครับ clear hard soft game Manual นะครับ ก็จะปรับตามที่เราต้องการได้เลย ถ้าเกิดเบสหนักๆ ก็อาจจะไปตัว hard ก็ได้นะ เสียงเบสมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะตึบขึ้น ถ้าเป็นเคลียร์ๆใสๆฟังเพลงแนวอะคูสติกก็จะเป็นเนี่ยปรับเคลียร์ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ หรือนี่ Find Your Equalizer นะครับ ก็สามารถค้นหาได้ อันนี้ก็แล้วแต่ไปเล่นเพิ่มเติมกันได้ อันนี้เป็นฟีเจอร์เสริมนะครับ ไม่ได้เป็นฟีเจอร์หลักอะไร ต่อมาที่อยากจะบอกคือนี่ครับ listening mode ถ้าดูเผินๆ ก็จะมีตัว standard กับ cinema เนี่ยแหละที่เป็นแบบ basic พื้นฐาน ดูหนังก็เลือกอันนี้ ฟังใช้งานทั่วไปก็เลือกอันนี้ครับ แต่ตรงกลางเนี่ย background music เนี่ยมันจะเหมือนเรา อยู่ในร้านกาแฟ ต่อให้เราเปิดเพลงก็ตามเพลงจะรู้สึกแบบโปร่งๆ ดังมาจากที่ไกลๆ เหมือนเรานั่งใน Starbucks อย่างเงี้ยเขาเปิดเพลงคอคอกินกาแฟอยู่อย่างเงี้ยนึกออก feeling นั้นไหมก็ประมาณนี้แต่เราอาจจะเปิดที่บ้านเราก็ได้ครับ เราก็จะได้ยินเสียงเพลงไกลๆ แบบไม่ได้กวนหูเราจนเกินไปเคลียร์เคลียร์โปร่งๆ ต่อมานะครับ Adaptive Sound Control ถ้าเกิดเราเปิดไปใช่ไหมครับ มันก็จะปรับการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างเช่น กลางวันเราอยู่ในออฟฟิศเสียงก็จะเงียบหน่อยนะครับ มันก็จะปรับตาม ambient รอบๆ หรือถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกนะครับขึ้นรถไฟฟ้า เดินทางมีเสียงรถจอกแจกจอแจ มันก็จะปรับอีกแบบหนึ่งแบบอัตโนมัติเลย เรื่องเสียงเนี่ยโอ๊ตขอแตกเป็น สอง ประเด็นแล้วกันนะครับก็คือเสียงที่เราได้ยินกับเสียงที่แบบถูกตัดออกไปหรือการตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับเอาเริ่มจากการตัดเสียงรบกวนก่อนละกันเพราะว่าเขาเด่นเรื่องนี้นะ โดยที่มันจะแบ่งได้ สาม รูปแบบก็คือปิดไปเลย ambient sound แล้วก็ noise cancelling ซึ่งโอ๊ตจะมีเสียง ambient จำลองอยู่ด้วยก็คือเป็นเสียงรถไฟใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราไปฟังแบบว่าปิดๆก่อนละกันนะครับยังไม่ได้เปิดปรับอะไร แล้วถ้าเราเปิด ambient sound ล่ะ เสียงรถไฟยังจะเข้าไปอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองกัน แล้ว noise cancelling ที่เขาบอกว่าดีนักดีหนาอะลองของกันหน่อยเนี่ยแหละจะได้ยินพร้อมๆกันแล้วนะ รู้สึกว่ามันตัดได้ดีไหมครับคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดอยากฟังชัดๆอีกสักครั้งนึงเนี่ยลองใส่หูฟัง แล้ว play ช่วงนี้ดูอีกรอบก็ได้ว่าทั้งสามโหมดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ต่อมาเป็นเรื่องการฟังนะครับ โอก็ฟังเพลงทั่วๆไปเนี่ยแหละนะ โดยโอจะเลือกเพลงที่ฟังประจำประจำบ่อยๆ อย่าง Moonlit Floor ของ Lisa โอชอบเพลงนี้รู้สึกว่าเสียงหวานๆร้องเนี่ยนะฟังประจำเราก็จะรู้ว่าเสียงของเพลงเนี้ยมันจะมีคุณลักษณะแบบไหนนะครับ หูฟังโอก็จะฟังตัว Sony ด้วยแล้วก็ตัว AirPods Max ด้วยเพื่อแบบเปรียบเทียบกันนิดหน่อย ซึ่งเป็น feeling ของโอ๊ตล้วนๆ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เป็นความรู้สึกของโอ๊ตนะครับสำหรับหูฟัง Sony เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโทนเสียงที่มี Soundstage ใกล้เรานิดนึง เปรียบเทียบเห็นภาพก็คืออาจจะมีนักร้องเครื่องดนตรีเนี่ยอยู่ล้อมๆตัวเราเนี่ยระยะประมาณ สอง เมตร เพราะฉะนั้นแล้วเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็จะมีความแบบเข้ามาใกล้เราได้เร็วนะครับ โดยที่เสียงร้องเนี่ยจะมีความหวานดูกลมกล่อม ไม่โดดเด้งไปทางใดทางหนึ่ง อันนี้คือแบบปิด Equalizer เลยนะ เป็นเสียงแบบดิบๆของเขาเลยนะครับ แล้วก็เสียงดนตรีเนี่ยก็รู้สึกว่าสูงกลางต่ำเนี่ยทำมาได้กลมกล่อมดี เสียงเบสมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเบสที่เข้ามาหาเราค่อนข้างเร็ว เพราะว่าถ้าพูดถึง soundstage เนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้กว้างมากใช่ไหมมันก็จะเข้าใกล้เราได้เร็วนะครับ ส่วนเสียงเบสที่เป็นตัวเบสกีตาร์ในการคลอคลอเพลงไปเนี่ยเราก็ได้ยินนะครับ แล้วก็ได้ยินค่อนข้างชัดเจนด้วย แต่ว่าเป็นชัดเจนที่อย่างที่บอกไปมันจะกลมกล่อมไปทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่ได้มีส่วนไหนที่แบบเดี๋ยวเด้งออกมา รวมไปถึงเสียงกลองด้วยนะครับ กลองที่เป็นตัวแชะแชะอันนี้ก็ไม่ได้แหลมจนแบบรู้สึกว่าบาดหู ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว AirPods Max เนี่ยตัวเนี้ยเสียงกลองที่มันแชะแชะจะมีความชัด มันจะเสียดเสียดหูขึ้นมาเลยนะครับ soundstage ตัวนี้ก็จะมีความกว้างไปอีก เกินระยะ สอง เมตรไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเสียงก็จะรู้สึกว่ามันกว้างๆ แหลมๆ หน่อยนะ โดยที่เสียงเบสมีไหมตัวนี้ AirPods Max มีดีเหมือนกันเลย มาเป็นลูกๆเหมือนกันเลย แต่ว่าการเข้ามามันไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะมาแน่นๆ ใกล้ๆ แต่อันนี้จะมันค่อยๆมา อันนี้ก็จะมีเสียงเบสที่ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สอง หูฟังอันนี้ก็จะมี character ที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบฟังเพลงที่เสียงกลมกล่อมหน่อยหวานๆหน่อยนะครับ เสียง vocal ร้องเพราะๆหวานๆ เสียงดนตรีไปด้วยกันได้เรื่อยๆเนี่ยแนะนำว่าเป็น Sony แต่ถ้าเกิดชอบแบบฟังสะใจต้องการเสียงที่แบบว่ามาแบบเอาสะใจเลยเครื่องดนตรีชัดๆเนี่ยอาจจะต้องไปตัว AirPods Max นะครับ ก็มันเป็นความแตกต่างกันของเสียงนะ ส่วน feeling การฟังถ้าเกิดคุณใส่ฟังนานๆยังย้ำๆอยู่ว่า Sony ใส่สบายจริง แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆ ตัว AirPods Max เนี่ยใส่ไปพักหนึ่งอาจจะลาได้เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ตัดเสียงรบกวนไปแล้วนะครับ แล้วก็ฟังเพลงไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการสนทนาบ้างว่าไมค์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พูดคุยล่ะ มันจะชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่าตัวเขาก็ไม่ได้ถูกๆนะ มันต้องดีสิอ่ะเดี๋ยวเราจะลองโทรไปที่ปลายสายดูนะ ฟังเสียงดูว่าปลายสายเนี่ยได้ยินเสียงจากไมค์ของหูฟังอันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เอาจะลองพูดไปเรื่อยๆนะครับ โดยสรุปไปเลยแล้วกันใน part นี้นะ สรุปแล้วเนี่ยหูฟัง Sony WH หนึ่งพัน X Mark หก นะครับ ประทับใจไหมมาในครั้งนี้ ประทับใจแต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นถ้าเทียบกับตัว Mark ห้า เพราะว่าภายนอกเนี่ยถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมก็ถือว่าเปลี่ยนไปไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ driver ก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะ แต่ที่พัฒนามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไมค์ในการตัดเสียงรบกวน รวมไปถึงฟีเจอร์เสริมอื่นๆ อย่างเช่นการพยักหน้าหรือส่ายหัวเพื่อเป็นการรับสายหรือปฏิเสธสายเนี่ยเป็นฟีเจอร์เสริมอื่นๆเข้ามา ส่วนอื่นๆที่นอกจากนี้แล้วเนี่ยโอ๊ตมองว่ายังคงคล้ายเดิม แต่พัฒนาจากเดิมมาเล็กๆ น้อยๆ ถามว่าราคาเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยน่าประทับใจไหม จริงๆ มันก็ต่างจากตัวก่อนประมาณ หนึ่งพัน บาทตอนเปิดตัว ถ้าให้ mention กันตามตรงเลยนะครับ เพราะออกมาท้าชนตัว AirPods Max เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็มีความขี่ๆกันอยู่ แต่ใจโอเชียมาทาง Sony มากกว่า เพราะว่าดันชอบจริตเสียงแบบนี้ แล้วก็ feeling การสวมใส่ที่สบายกว่าในลักษณะนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิด noise cancelling นะครับ ก็จะใช้งานได้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดปิดก็จะใช้ได้งานได้ยาวนานมากกว่านั้น และที่ต้องบอกกันนะครับ คือบางคนก็จะถามว่า Mark ห้า Mark หก หนูเลือกอะไรดีครับพี่ คอมเมนต์เนี่ยถามเข้ามาเยอะนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตแนะนำถ้าเกิดมีทุนนะครับก็ไป Mark หกเลยเพราะมันใหม่กว่า มันผลิตมาสดๆร้อนๆเนาะเพราะฉะนั้นของมันก็จะมีความใหม่กว่า แต่ถ้าเกิดคุณมีทุนจำกัดจะไป Mark ห้าก็ไม่น่าเกลียดครับ เพราะว่าราคาตอนนี้มันถูกกว่ากันครึ่งๆเลย มีคนมาบอกว่าสามารถหาได้แบบ เจ็ดพัน แปดพัน ก็หาได้แล้วนะครับ ครึ่งๆกันอันนี้ก็ต้อง trade กันดูว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหน ถ้าคุณชอบดีไซน์ใหม่ๆ พกพาสะดวกกระเป๋าใหม่เนี่ยก็อาจจะมาตัวใหม่นี่แหละนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสจะไปช้อนตัวเก่าก็ไม่น่าเกลียดครับ เพราะหูฟัง Sony เสียงเขาดีอยู่แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามได้นะครับว่าหูฟัง Sony ตัว Mark หกเนี่ยที่เปิดตัวมาใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ๊ตให้คะแนนแบบเทใจไปทางนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะ ตาม feeling ที่โอ๊ต test มาแล้วรู้มานะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ